การคำนวณของของธนาคารออมสินเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าครึ่งปีแรก จี ดี พี น่าจะปิดที่ประมาณ สาม แล้วก็ครึ่งปีหลังประมาณ สามจุดห้า ตลอดทั้งปีก็ประมาณ สามจุดสอง นะฮะ ซึ่งจริงๆสภาพัฒน์ก็ก็ประเมินไว้ประมาณ สามถึง สามจุดห้า แต่ค่ากลางอยู่ที่ สามจุดสาม ซึ่งก็ใกล้เคียงกับของเรานะครับ
นี่เป็นการคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีแรกของธนาคารออมสินที่ล้วนได้ตัวเลขมาจากการคำนวณปัจจัยพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจณขณะนี้ แต่การดำเนินงานภายใต้ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจและเศรษฐกิจฐานรากของธนาคารออมสินนับจากนี้ ชาติชายพยุหนาวีชัย นายทัพใหญ่ธนาคารออมสินระบุจะเป็นการจัดทำดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจฐานรากหรือ Grassroots Economic Sentiment Index หรือใช้ตัวย่อว่า จี เอส ไอ อันจะเป็นดัชนีที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ธนาคารออมสินและหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชนใช้ติดตามภาวะเศรษฐกิจฐานรากและใช้เป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเพื่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้รับรู้ปัญหาและสามารถหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ดัชนี จี เอส ไอ ที่จัดทำนี้จะเป็นเครื่องชี้ที่สะท้อนความรู้สึกของประชาชนในระดับฐานรากหรือกลุ่มคนที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนที่มีต่อเศรษฐกิจทั้งในปัจจุบันและในช่วง หก เดือนข้างหน้าซึ่งหากค่าดัชนีสูงกว่าระดับ ห้าสิบ แสดงว่าประชาชนในระดับฐานรากมีความเห็นว่าภาวะการด้านนั้นๆจะดีขึ้นหรืออยู่ในระดับที่ดีและในทางตรงกันข้ามถ้าหากค่าดัชนีต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ ก็แสดงว่าประชาชนในระดับฐานรากมีความเห็นว่าภาวะการด้านนั้นๆจะแย่ลงหรืออยู่ในระดับที่ไม่ดี
ก็จะเป็นดัชนีที่จะแสดงทิศทางภาวะเศรษฐกิจในรูปของดัชนีการกระจายตัวนะครับนะครับ แล้วก็การประเมินความรู้สึกของประชาชนระดับฐานรากต่างๆนี่ก็จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ดังนั้นความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจฐานรากก็มันก็จะมีความสัมพันธ์นะครับ อย่างใกล้ชิดและก็สามารถบอกแนวโน้มการว่างงานอัตราเงินเฟ้อเงินฝืดตลอดจน ขนาดของรายได้ที่แท้จริงของประชาชนกลุ่มฐานรากนี้นะครับ
ขณะที่การดำเนินงานเพื่อวิเคราะห์ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจฐานรากประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นการสำรวจจากประชาชน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ตัวอย่าง พบตัวเลข จี เอส ไอ อยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดเก้า แม้จะต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ก็สะท้อนมุมมองความเชื่อมั่นต่อสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมได้ว่า ฐานรากเห็นว่ายังฟื้นตัวไม่มากและปัจจัยฉุดความเชื่อมั่นยังอยู่ที่ปัญหาภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วง และราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจฐานรากณปัจจุบันอยู่ที่ระดับ สี่สิบสามจุดห้า สะท้อนให้เห็นว่าภาวะเศรษฐกิจและการจ้างงานยังไม่ฟื้นตัวมากนัก และการที่ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจฐานรากต่อสถานการณ์ในอนาคตอยู่ที่ระดับ สี่สิบ หกจุดสอง สะท้อนอีกว่าประชาชนในระดับฐานรากมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แต่ก็ยังวิตกในความผันผวนของเศรษฐกิจโลกและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในอนาคต